แกวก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  แกวก
โอ้ย โถ่โอ้ย คนดวงจะซวย นั่งอยู่ในบ้านขี้จิ้งจกก็ยังตกใส่ นี่ข้าจะต้องโชคร้ายขนาดไหนกัน ไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่า สถานที่แห่งนี้จะต้องมาพบเจอกับท่านอาจารย์ได้ บ้าเอ้ย มันน่าตกใจจริงๆ ตอนนี้เราทำได้แค่วิ่ง วิ่ง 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 วิ่งแบบพี่ตูน วิ่ง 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 วิ่ง
เอ๊ะ นั่นมันคืออะไรกัน
ไม่รู้สิ ฉันฝันไปหรือเปล่าวะ ไหน แกลองเอามีดมาทิ่มฉันดูสิ ว่าฉันเจ็บไหม
ได้เลย
จึก มีตาข่ายขนาดใหญ่อยู่บนท้องฟ้า มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งสุดๆ หวังว่ามันจะโดนนะ ขอให้ฉันโชคดีด้วยเถอะ ถ้าหากว่าครั้งนี้ฉันโชคดี หลังจากนี้ฉันจะไปสุ่มเกลือ ฉันจะไปจับฉลากดูสักหน่อย
ท่านอาจารย์ อะไรเกลือเกลืออย่างนั้นเหรอ ท่านคิดจะจับอะไร
หืม กรงนี่ได้หายไปแล้ว นี่ไม่สำเร็จอย่างนั้นเหรอ การ์ดใบนี้ทำให้ข้าต้องใช้แต้มบุญไปทั้งหมด200แต้ม แต่ว่าในตอนนี้มันเป็นอะไรที่สูญเปล่าไปซะแล้ว ข้าควรจะใช้อีกครั้งดีไหม และถ้าหากมันพลาดขึ้นมาอีกล่ะ โอกาสสำเร็จในการใช้มีเพียงแค่ 30% เพียงเท่านั้น ถ้าหากพลาดและพลาดอีก ฉันก็จะต้องเสียแต้มบุญไปฟรีๆแน่
บ้าเอ้ย เมื่อกี้คืออะไรกัน มันทำให้พวกเราชะงักไป ถ้าอย่างนั้น แกก็โดนไปเหมือนกันสิวะ อ้วอ้าอ้วอ้า
ถ้าม้วนหางแบบหมีแพนด้า ถ้าม้วนหางแบบหมีแพนด้า เอ๊ะ นี่ท่านอาจารย์เขาคิดจะปล่อยให้ข้าหนีรอดไปได้สินะ ถ้าอย่างนั้นต้องหนีให้เร็วกว่านี้ ถ้าม้วนหางแบบหมีแพนด้าขั้นสูงสุด ข้านั้นมีสัตว์ขี่ในตำนานอย่างปีเอียนอยู่ ถ้าหากข้าต้องการที่จะไล่จูหงก้งจริงๆ ข้าจะต้องสามารถตามทันได้แน่ แต่ถึงแบบนั้น ข้าจะต้องใช้การ์ดพิเศษของข้าจับกุมศิษย์ทรยศคนนี้ โอกาสในการจับกุมสำเร็จนั้นไม่ได้มีอะไรมากมายมากนัก ถึงแม้ว่าจะให้หยวนเอ๋อช่วย แต่ถึงแบบนั้น เธอก็ไม่ได้มีพลังมากพอที่จะเอาชนะศิษย์คนที่8คนนี้ได้ และข้าก็ต้องการให้หยวนเอ๋ออยู่ใกล้ๆข้า เพื่อที่นางจะได้ปกป้องข้ามากกว่า ลืมมันไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยตามไปจับมันทีหลัง
ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ เร็วเข้า เร็วเข้า ไอ้เจ้าคนทรยศนั่นมันกำลังจะหนีไปแล้วเจ้าค่ะ
ที่มันหนีไปได้ ไอ้เจ้าทุนทรยศนั่นมันก็แค่โชคดีเพียงเท่านั้น ข้าจะต้องจับมันให้ได้ก่อนที่จะลองเสี่ยงโชคอีกครั้งหนึ่ง ไม่เป็นไร ปล่อยไอ้เจ้าทรยศนั่นไปก่อน ตอนนี้ข้ายังมีเรื่องที่จะต้องสะสาง
ทราบแล้วค่ะ ไปกันเถอะ ปีเอียน
ท่านปรมาจารย์ขอรับ หืม เป็นเจ้านั่นเอง ผู้ชายคนนี้ ต้วนซิง ยอดฝีมือลำดับที่3ของวิหารปีศาจ ข้าเคยพบกับผู้ชายคนนี้ที่แท่นบูชาศักดิ์สิทธิ์ของเมืองรูนาน
คารวะท่านผู้นักบวชผู้อาวุโส ข้าน้อยต้วนซินเองขอรับ
คนจากวิหารปีศาจแบบเขามาปรากฏตัวที่แท่นบูชาหยกสีเขียว ที่แห่งนี้มีคนสำคัญจากวิหารปีศาจถึง2คนด้วยกัน คนพวกนี้มาทำอะไรกันแน่ วิหารปีศาจของพวกเจ้า ขัดแย้งกับสำนักฝ่ายธรรมะมาอย่างเนิ่นนาน พวกเจ้าทั้งสองก็เป็นเหมือนน้ำกับไฟที่ไม่ถูกกัน ฉะไหนเลยพวกเจ้าถึงได้มาอยู่ที่นี่กันล่ะ
เรียนท่านผู้อาวุโส เจ้าสำนักวิหารปีศาจได้สั่งให้พวกเรามาที่นี่กับเขา เพื่อที่จะมาหารือถึงวิธีจัดการกับจอมมารจอมมหาวายร้ายคนนั้น และเพราะเหตุนั้นข้าก็เลยได้มาอยู่ที่แห่งนี้ขอรับ ข้าน้อยไม่คาดคิดเลย ว่าข้าน้อยจะได้มาพบกับท่านนักบวชผู้อาวุโสที่นี่ด้วย
ดูเหมือนว่าการต่อสู้ของเราชาวยุทธกำลังจะใกล้จบเต็มที
ไปละ วันนี้พอก่อน พอดีว่าเมียทำกับข้าวไว้ที่บ้าน ข้าต้องกลับไปกินข้าว
น้อย แกไม่ต้องโกหกหรอก ฉันเห็นแกคดหอมาด้วย
เอาน่า ปล่อยให้มันกลับไปเถอะ ข้าก็รู้สึกหิวแล้วเหมือนกัน แล้วนี่มีดยังปักที่อกข้าอยู่เลย พวกแกมาช่วยดึงออกหน่อยสิ
แล้วที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน
เดิมทีวิหารปีศาจพยายามเก็บความลับเรื่องนี้ไม่ให้คนภายนอกล่วงรู้ได้ แต่ว่าถึงแม้ว่าพวกเราจะพยายามระมัดระวังมากแค่ไหน สุดท้ายแล้วก็มีคนค้นพบวิหารปีศาจของพวกเราอยู่ดี เพราะว่าพวกเราได้ถูกบุกโจมตีด้วยจูหงกง ความลับทุกอย่างที่พวกเรารักษาเอาไว้จึงได้ถูกทำลายไปด้วย จนถึงตอนนี้ ความลับทุกอย่างก็ไม่ใช่ความลับอีกต่อไป หลังจากการเคลื่อนไหวของพวกเราชาววิหารปีศาจถูกล่วงรู้เข้า ไอ้เจ้าราชาปีศาจจูหงกง มันจึงพยายามยุยงให้พวกเราชาววิหารปีศาจและชาวยุทธฝ่ายธรรมะห้ำหั่นกัน นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายตรงนี้ ดูเหมือนว่าศึกครั้งนี้จะทำให้สูญเสียหนักเลยทีเดียว
ไม่มีทางที่จูหงกงจะคิดแผนอะไรแบบนี้ได้ นี่จะต้องเป็นฝีมือของศิษย์คนที่7อย่างซืออูหยาอย่างแน่นอน เจ้านั่นจะต้องเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์ในครั้งนี้
ท่านนักบวชผู้อาวุโส ทำไมท่านถึงไม่โจมตีไอ้เจ้าราชาปีศาจจูหงกงนั่นในทีเดียวล่ะ ถ้าหากว่าพวกเราสามารถจับเจ้านั่นได้ ชื่อเสียงของวิหารปีศาจก็จะถูกชำระล้างด้วย
ชำระล้างอย่างนั้นเหรอ
วิหารปีศาจนั้นเป็นสำนักฝ่ายอธรรม แต่ในตอนนี้พวกเรากำลังร่วมมือกับสำนักฝ่ายธรรมะ พวกเรามั่นใจมากว่าจะต้องถูกหัวเราะเยาะโดยชาวยุทธคนอื่นๆแน่ แต่ถ้าหากพวกเราจับราชาปีศาจได้ พวกเราก็จะมีความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ และถ้าหากทำแบบนั้นได้ พวกสำนักฝ่ายธรรมะเองก็จะให้ความสนใจไปกับราชาปีศาจนั่นแทน
ช่างเป็นแผนที่ดีนี่นา สำนักฝ่ายอาธรรมจับชาวยุทธฝ่ายอาธรรมด้วยกัน นี่มันโจรชัดๆ น่าสนใจจริงๆ
ท่านนักบวชผู้อาวุโสขอรับ คนจากศาลาจินติงซาน พวกเขาได้สังหารยอดฝีมือจากสำนักของพวกเราไปแล้วถึง2 คนด้วยกัน ถ้าพวกเราจับราชาปีศาจจูหงกงนั่นได้ พวกเราจะไม่ถูกใครครหาเป็นแน่
การกระทำของเจ้า เจ้านี่มันโจรชัด
ๆ ถ้าหากมีชาวยุทธคนใดมาทำให้ข้ารู้สึกอับอายถึงขนาดนี้ล่ะก็ รับรองได้ข้าต้องโกรธแน่ๆ แต่ถึงแบบนั้น ความโกรธก็ไม่สามารถใช้ต่อหน้านักบวชผู้อาวุโสคนนี้ได้ การทำแบบนั้นคงจะไม่ได้ฉลาดอะไรเท่าไหร่นัก ฮ่าฮ่าฮ่าท่านพูดถูกแล้ว ท่านพูดถูกแล้วขอรับ
ต้วนสิงคนนี้ช่างเป็นคนที่มีไหวพริบมาก แต่ถึงแบบนั้น เขาก็ไม่ได้เป็นคนน่าซื่อใจคดให้ข้าน่ารำคาญสักเท่าไหร่
ท่านผู้อาวุโส แล้วท่านนักบวชผู้อาวุโสมาทำอะไรที่นี่กันล่ะขอรับ
หัวอูเต้าล่ะ เขาอยู่ที่ไหน
เอ๋ หัวอูเต้า ผู้อาวุโสจากสำนักหยุนคนนั้นอย่างนั้นเหรอขอรับ ไอ้เจ้านั่นมันอยู่ที่นี่ด้วยอย่างนั้นเหรอ
คนของวิหารปีศาจไม่รู้เรื่องนี้อย่างนั้นสินะ
ข้าน้อยแค่มากับท่านเจ้าสำนักเพียงเท่านั้น ข้าน้อยเองก็ไม่รู้เรื่องนี้เช่นกัน
พวกเขาทั้งหมดอยู่ที่แท่นบูชาหยกเขียวนั่นใช่ไหม
ตอนนี้ไม่แล้วขอรับ ในตอนที่เจ้าราชาปีศาจมันก่อความวุ่นวายขึ้นมา เจ้าสำนักของข้าก็ได้จากไปแล้ว
น้อย ไอ้เจ้าศิษย์ทรยศนั่น มันกำลังทำลายแผนของฉัน ปีเอียน ไปกันเถอะ ขณะเดียวกันภายในป่าลึกใกล้ๆกับแท่นบูชาหยกเขียว
ฮ่า
ฮ่า ทำไมท่านอาจารย์ถึงมาที่นี่กันล่ะ เรื่องนี้ข้าไม่ได้คิดเรื่องนี้เอาไว้เลยนะเนี่ย เหนื่อยเหนื่อยกลิ้งจนเหนื่อย ศิษย์พี่เจ็ดท่านออกมาได้แล้ว ฮ่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมาย มันช่างเหลือเชื่อจริงๆ ข้าไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าท่านอาจารย์จะมาถึงที่นี่เช่นกัน เอ๊ะ ศิษย์พี่เจ็ด ข้าไม่สน นี่มันเป็นแผนการของศิษย์พี่ ข้าต้องการค่าตอบแทน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าก็ได้ก็ได้ศิษย์น้อง ทั้งหมดมันเป็นความผิดของศิษย์พี่เอง สำนักแห่งความมืดของข้าจะรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายของหุบเขาพยัคฆ์เป็นเวลา1 ปี พอใจไหมล่ะ พอใจไหม โอ้ ต้องแบบนี้สิ ศิษย์พี่เจ็ดว่าแต่ว่าทำไมพวกเราถึงต้องพยายามทำให้ตัวเองยากลำบากถึงขนาดนี้กันล่ะ แผนการนี้มันมีไว้เพื่ออะไรกันแน่ ฮ่า เจ้าพวกวิหารปีศาจน่ะตั้งใจที่จะร่วมมือกับสำนักจากฝ่ายธรรมะ พวกเราจะให้เจ้าพวกนั้นร่วมมือกันไม่ได้เด็ดขาด ไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วเจ้าเรนปู้ผิงมันจะมีฝีมือที่เก่งกาจสักแค่ไหน ในตอนนี้ มีคนไม่มากนักที่จะปราบปรามเขาได้ หนึ่งในนั้นก็คงจะเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของพวกเรา แต่ถึงแบบนั้น เขาก็เอาแต่เก็บตัวไม่ออกจากหุบเขาของตัวเอง ส่วนศิษย์พี่รองของพวกเรา ตำแหน่งของเขานั้นก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ เราหวังพึ่งเขาไม่ได้หรอก แต่ว่าศิษย์พี่รองของพวกเราชอบท้าทายเรายอดฝีมืออยู่แล้วนี่นา ทำไมพวกเราไม่ไปคุยกับเขาดูกันล่ะ ข้านั้นได้ส่งคนไปหาศิษย์พี่รองแล้ว แต่ว่าภายใน3 วัน พวกเขาก็เกรงกลัวจนไม่อยากจะอยู่ใกล้ ข้าเกรงว่าตอนนี้ศิษย์พี่รองของเราจะโกรธเคืองเพราะว่าเรื่องของฟานซุยหวนด้วยนะสิ ศิษย์พี่รองเขามักจะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้อื่นอยู่เสมอเลยนะ ถึงแม้ว่าเขาจะโกรธ แต่ว่าเขาจะต้องลืมมันได้อย่างแน่นอน
ข้าไม่คาดคิดเลยว่าท่านอาจารย์จะมาที่นี่ได้ แผนการของพวกเราตอนนี้ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วแท้ๆ เอาเถอะ แจ้งคนของเจ้าให้รีบถอยออกจากที่นี่
ได้เลยครับศิษย์พี่